สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พวกเราระบบกระชังปลาอัจฉริยะโรงเรียนท่าศาลาประสิทธิ์ศึกษาค่ะ
ครับในส่วนของฟังก์ชันที่หนึ่งนะครับ ฟังก์ชันที่ป้องกันสารเคมีไม่ให้เข้าสู่กระชังนะครับ โดยระบบใบพัดและระบบม่านกันน้ำนะครับ ฟังก์ชันที่ สอง เป็นฟังก์ชันการให้อาหารอัตโนมัติ โดยจะให้อาหารเมื่อระดับน้ำสูงถึงเกณฑ์นะครับ เพื่อปลาจะได้บริโภคอาหารในระดับน้ำที่ดีที่สุด ฟังก์ชันที่ สาม เป็นฟังก์ชันการเก็บข้อมูลขึ้นคลาวด์และสามารถแสดงข้อมูลผ่านมือถือได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบ ไอ โอ ที ครับ
ซึ่งโรงเรียนของพวกเรานะคะ มีเด็กในโครงการไมโครคอนเทนเนอร์นะคะ มาสานงานแล้วก็พัฒนางานต่อให้ดียิ่งขึ้นต่อไปค่ะ
อบต.ห้วยทรายได้ใช้ระบบ PODD ในการเฝ้าระวังสุขภาพผู้สูงอายุและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิง โดยมีการประเมินสุขภาพเบื้องต้น การประเมิน เอ ดี แอล การจัดทำ care plan
ศูนย์พอดีดีกลางจะพัฒนาแอปพลิเคชันอย่างต่อเนื่องให้ชุมชนและอปทใช้ประโยชน์ได้ดียิ่งขึ้น โดยมีพี่เลี้ยงที่เป็นอปท ร้อยกว่าแห่งทั่วประเทศ เราพร้อมที่จะทำงานเพื่อชุมชนร่วม
เราพร้อมที่จะทำงานเพื่อชุมชนร่วมกัน
ในนามของธนาคารกรุงไทย ผมต้องขอขอบคุณ depa สำหรับรางวัล Digital Organization of the Year นับว่าเป็นรางวัลอันทรงเกียรติ และเป็นความภาคภูมิใจของพนักงานกรุงไทยทุกคน ที่สะท้อนถึงความมุ่งมั่น ในการพัฒนานวัตกรรมทางการเงิน และระบบนิเวศที่เกี่ยวข้อง กับการดำรงชีวิตพื้นฐานของคนไทยอย่างต่อเนื่อง เพื่อตอบโจทย์คนไทยแบบทั่วถึงและเท่าเทียม ยกระดับคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ของคนไทยให้ดียิ่งขึ้น โดยนวัตกรไทยด้วย Homemade Innovation แบบที่ไม่แพ้ชาติใดในโลก
สวัสดีครับ ผมชื่อยอดชินสุภกุลนะครับ เป็น ซี อี โอ ของ ไลน์ แมน วงในนะครับ หลายๆ คนอาจจะรู้จัก ไลน์ แมน อยู่แล้วในฐานะเป็น Food Delivery แต่จริงๆ แล้วเราทำธุรกิจหลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Food Delivery พี โอ เอส แล้วก็ On Demand Service อื่นๆ นะครับสำหรับบริษัทเราเองพันธกิจของเราคือการทำให้ชีวิตของคนไทยดีขึ้น ถามว่าทำไมก็เป็นเพราะว่าธุรกิจของเราเนี่ยข้องเกี่ยวกับชีวิตคนมากมายเนอะ User เรามีเป็น สิบ ล้านคน มีไรเดอร์อีกเป็นนับแสนราย แล้วก็มีร้านอาหารเนี่ยเกือบๆหนึ่งล้านร้านค้าเลยทีเดียวนะครับสำหรับเป้าหมายต่อไปของเราเนี่ยเราคิดว่าเราเป็นหนึ่งในบริษัทเทคที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเราอยากจะเป็น national champion เราอยากที่จะทำให้ชีวิตคนไทยดีๆขึ้นไปพร้อมๆ กับการที่พยายามที่จะ ไอ พี โอ ในประเทศไทยนะครับยังไงก็เอาใจช่วยด้วยนะครับ
จรีพรจารุกรสกุลนะคะ ทางด้าน ดับเบิลยู เอ Group เราได้มีการผลักดันเรื่องเทคโนโลยีให้มาใช้ในกลุ่มธุรกิจของเรามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด แล้วนะคะ ในการที่เรานำทางด้านตัวบล็อกเชนเทคโนโลยีบล็อกเชนมาพัฒนาเป็นส่วนทางด้านตัว Peer to Peer Energy Trading นะคะ แล้วก็จากนี้ไป ดับเบิลยู เอ Group จะมีการนำเรื่องเทคโนโลยีมาใช้ในองค์กรต่างๆอีกมากมายนะคะ และเราตั้งเป้าแล้วว่าเราจะ Turn to Tech Company ภายในปี สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ